โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับช่อง AorJaws นะครับ ผม AorJaws นะครับ ก็มาจากย่อมาจากว่าอาจารย์จอนี่แหละครับผมก็ปกติทำอาชีพเป็นอาจารย์นะครับ ก็เลยก็ขอเรียกตัวเองว่าอาจารย์จอละกันนะครับวันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือวันนี้เราจะมาลองก็คือสอนวิธีซื้อเหรียญมีมหรือเหรียญแปลกๆนะครับ ใน PancakeSwap นะครับ เวลาเราเจอเหรียญแปลกๆที่อยู่ในบน BSC นะครับ Smart Contract เนี่ย เราจะมีวิธีการซื้อยังไงนะครับ เพราะบางทีบางคนเนี่ยอาจจะไปซื้อมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือเราก็เข้าไปที่ไปสมัครเป็นสมาชิกของแพลตฟอร์มของตลาดของ gate.io เงี้ยในนี้ก็จะมีเหรียญมีมค่อนข้างเยอะนะครับ แต่ว่าเหรียญมีมที่มันมาใหม่ๆ แบบต้นสายเลยแบบเพิ่งมาเมื่อวันที่ 27 28 ตุลาอะไรอย่างเงี้ยคลิปวิดีโอวันนี้ก็ทำวันที่ 4 พฤศจิกาเนาะก็คือแบบโอ้มันก็คงยังไม่ list เข้าเร็วๆนี้หรอก สมมุติว่าคุณอยากเป็นต้นสายเลยนะครับผมเข้ามาดูเนาะที่ Coin Market Cap นะครับ ที่ Coin Market Cap เนี่ยเหรียญที่ผมซื้อไว้รู้สึกจะมีตัวหนึ่งที่เป็นต้นสายอยู่ชิโบกิใช่ไหมชิโบกิเนาะเหรียญชิโบกิเนี่ยก็คือเพิ่งมาเมื่อสักประมาณนะครับ10 เดือน 10 ก็คือเดือนตุลาวันที่ 28 เนี่ยก็คือแน่นอนว่ามันยังไม่ไป list บนแพลตฟอร์ม Exchange ไหนนะครับ ซึ่งมันอยู่บน BSC Smart Chain นะครับ ซึ่งมันอยู่บน BSC Smart Chain เนี่ย เราจะทำยังไงคือเรามี MetaMask นะครับ เราจะซื้อมันยังไงนะครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการซื้อนะครับ อาจจะไม่ได้ลงมือให้ดูเนาะ เพราะว่าตังค์ไม่มี <laughs> ซื้อไปหมดแล้วนะครับ เอาเค้กมาซื้อ โอ้โห เจ็บกับค่าแก๊สมากเลยนะครับ ก็วันนี้เราก็คืออันดับแรกเลยเนาะ ก็คือคุณก็เข้ามาที่เทรดนะครับ แล้วก็มาที่ exchange นะครับ คุณก็ดูว่าคุณมีเงินอะไรนะครับ ถ้าคุณมีเงินเป็น BNB คุณก็ใส่ BNB ไป แต่ถ้าคุณมีเป็นเค้กใช่ไหมครับ สมมติคุณมีเป็นเค้ก คุณก็ใส่เค้กไปนะครับ แล้วคุณก็เลือกนะครับเหรียญ ทีนี้เวลาคุณจะต้องการเหรียญ สมมติว่าเป็นเหรียญแปลกๆแล้วกันเนาะ พอดีผมมีพวกนี้มาแล้วนะครับ ผมจะลองเหรียญแปลกๆดูอย่างเช่นคิงชิบะนะครับ King Shiba นะครับ อ่ะ โอเค คุณก็ search ใน Coin Market Cap มาแหละ แล้วก็ดูรหัสโค้ดของมันนะครับ ตรงนี้นะครับมันก็จะเขียนเป็น Binance Smart Chain นะครับ คุณก็ copy address ของมันนะครับ มาวางไว้ตรงนี้นะครับ paste ปั๊บ พอดี King Shiba นี่มันมานานแล้ว มันก็เลยมีรูปการ์ตูนมีอะไรน่ารักน่ารักเนาะ เราก็สั่ง import understand มันก็จะพูดว่าแบบ อะไรสักอย่างช่างมันเถอะนะครับ import เข้าไปนะครับ import เข้าไป ทีนี้นะครับ พอ import เสร็จแล้วเนาะ อันนี้ผมไม่มีเค้กใช่ไหม ผมก็สมมติว่าผมซื้อหมาตัวนี้มา แล้วผมอยากจะแลกเปลี่ยน รอแป๊บหนึ่ง insufficient equivalent for this trade ฮะ โอเคครับ แน่นอนครับ ก็คือการที่มันจะ swap นะครับ จากเหรียญหมาของผมเนี่ย AS ไป King Shiba เนี่ย มันจะมีการไปที่ pool BNB ก่อน แล้วก็ไปที่ pool ของ King Shiba อีกทีหนึ่ง มันก็ต้องทำการอัดแก๊สเข้าไปนะครับ คราวที่แล้วผมซื้อตัวที่มันเป็นของตัวที่เป็นชิโบกิเนี่ย ผมอัดไปเกือบ 20% โอ้โห บอกได้เลยว่ากระอักมากๆนะครับ กระอักสุดๆ บางอันก็ 10%นะครับ เพราะฉะนั้นคือคุณต้องเตรียมค่าแก๊สไว้นะครับ อยู่ที่ 10ถึง20%นะครับ ค่าแก๊สนะครับ ซึ่งการปรับค่าแก๊สตรงนี้เนี่ย เราก็ต้องไปปรับที่ slip tolerance นะครับ เราจะปรับให้เป็น 0.1 ก็ได้ตามนี้เนาะ อันนี้คือขั้นต่ำเลย ปกติเราใช้ 0.1 0.5 นะครับ ไม่เคยเกิน 0.5 นะถ้าคุณ swap เหรียญปกติเนาะ แต่ถ้าเป็นเหรียญมีมเหรียญที่เพิ่งแบบต้นสายมานี้ มันก็จะอยู่ที่ 10 ถึง 20%คุณก็ใส่ตัวเลขไปประมาณนี้แค่นี้เองนะครับ แต่คุณลองใส่ดูก่อนนะ ก็คือถ้าสมมติว่ามันไม่ได้จริงๆ ก็ค่อยปรับเอาก็ได้นะเออทีนี้ก็คือพอเข้ามาสู่ขั้นตอนนี้ใช่ไหมเนื่องจากว่าเราก็ต้องทำการ enable ก่อนก่อนที่จะ swap นะครับ enable ว่าเออเหรียญเนี่ยมันจะทำการ swap เนาะทำ enable เสร็จปุ๊บ แล้วก็ค่อยกด swap ทีนี้พอกด swap เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกก็ต้องมาดูว่าสมมุติว่าคุณให้ค่าแก๊สต่ำสุดอะก็คือสมมุติว่าเป็น 5 อย่างเงี้ย ถ้ามัน swap ไม่ได้มันก็จะขึ้นมาเลยว่าไม่ได้ insufficient มันก็บอกมันไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าสมมติว่ามันได้ปุ๊บมันก็จะขึ้นเลยหน้าต่างว่าแบบค่าแก๊สเท่าไหร่ ค่ากีวีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ เออ ก็ คงประมาณนี้นะครับ ส่วน สมมุติว่าผมซื้อเสร็จปุ๊บบางคนอาจจะบอกว่า เฮ้ย พี่ ไอ้จันจอคือมันไม่มี ไอตัวเหรียญเนี่ยมา list อยู่บน MetaMask ไม่ต้องตกใจครับ เข้าไปที่ตรงนี้นะครับ Coin Market Cap เหมือนเดิมครับ คราวที่แล้วเรา copy address เนาะเพื่อหาเหรียญใช่ไหมครับ คุณกดตรงนี้ครับ เนี่ยครับที่เป็นรูปจิ้งจอก add to MetaMask ครับ กดปั๊บ add token แค่นี้ครับ ก็คือโทเค็นมันก็จะมา list อยู่บน นะครับ list อยู่ในนี้นะครับ เมื่อกี้ผม กด cancel ไปนะครับเออแค่นี้เองครับ MetaMask ก็ค่อนข้างมีประโยชน์เนาะมีบอกทุกอย่างครับ มี อย่าง King Shiba เนี่ยมันก็จะบอกว่า max supply ไม่มี max supply เว้ย มีแต่ total supply นะครับ King Shiba เนาะ มีเว็บไซต์นะครับ มีเว็บไซต์ในนี้นะครับ ก็เข้าไปเปิดดู นะครับ โอ้โห อย่าง Game of Thrones <laughs> โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้หวังว่าคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ที่ต้องการจะซื้อเหรียญ แปลกๆ เหรียญที่เป็นต้นสายบน BSC Smart Contract นะครับครับผมก็ขอจบคลิปวิดีโอนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ถ้า ใครชอบอะไรก็กดไลค์กด Subscribe นะครับ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับผม